สวัสดีค่ะ สำหรับนักศึกษาระดับปวช 1 จะได้ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการบัญชี สินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานของวิชาการบัญชีเบื้องต้น การวิเคราะห์ และการบันทึกรายการค้าในสมุดรายวันทั่วไป การจัดทำบัญชีแยกประเภท งบทดลอง กระดาษทำการชนิด 6 ช่อง รวมถึงการจัดทำงบการเงิน และสรุปวงจรบัญชี การบัญชีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประเภทของเงินได้พึงประเมิน เงินได้พึงประเมินได้รับการยกเว้น การหักค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน การคำนวณภาษีและการบันทึกบัญชี ตลอดจนการจัดทำและยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผ่านระบบออนไลน์ การเงินและการลงทุนเบื้องต้น ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับ การจัดการการเงิน การวางแผนการเงินส่วนบุคคล และการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการลงทุน เพียงเท่านี้นักศึกษาระดับปวช 1 ก็จะสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ ขอบคุณค่ะ